แฮงโพด ตายแล้ว ดีนะเป็นผ้าเจ้าของ ทดลองอันผ้าเจ้านายใหม่แล้ว โอ้ย ใหม่แล้ว เรียกว่าผ้าใหม่แล้ว จูดเอาผ้าเขาใหม่แล้วพี่น้อง จูดเอาผ้าใหม่แล้ว จูดเอาผ้าใหม่เลย จูดเอาผ้าใหม่เลย จูดเอาผ้าใหม่เลยพี่น้อง อ้าว คือคอมเมนต์บ่ได้เนาะนี่เนาะ ได้แต่ต้องอัพซื่อๆ คือคอมเมนต์บ่ได้เนาะ เกิดอิหยังขึ้นนี่ เกิดอะไรขึ้น คือคอมเมนต์บ่ได้คุณดา ประเด็นคือคอมเมนต์เจ้าบ่ได้ ได้แต่ต้องอัพซื่อๆ นั่น เกิดอิหยังขึ้น เข้าผิดจังหวะติ มื้อใดเนาะ เข้าไปเบิ่งช่องของนาง อันของสาว สาวอิหยังเนาะ เพิ่นได้พินเนาะ ไปเบิ่งสาวอิหยังเนาะ ลืมชื่อ ไปยินดีแสดงความยินดีกับลาวอยู่ ลาวได้พินมาแล้ว จักสาวอิหยังบ่ ไปเบิ่งมื้อเช้านี่บ่ ลาวโพสต์ขึ้นมา ลาวได้อันนั่นแล้ว ได้จดหมายพินแล้ว ก็เลยไปแสดงความยินดีกับเขา ขอบคุณเด้อ คุณดาวมาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือน เมื่อวานป้าเดือนก็อ่านโบนัสให้ฟัง คันผู้ใดเฮ็ดตามเป้าได้ เป็นเงิน 2 เดือน เดือนแรกก็สิ 2,000 2,000 เดือนนี้ล่ะ เดือนพฤศจิกาเนี่ยนะ 2,000 นั่น เป็นเงิน 2,000 นั่น อันของสหรัฐเขาเอิ้น 2 เหรียญ เออ 2 เหรียญ 2,000 เหรียญ เออ 2,000 เหรียญ 2,000 เหรียญก็เป็นเงิน 60,000 กว่า 2,000 เหรียญก็เป็นเงิน 60,000 กว่า 60,000 กว่า คันได้เต็ม 2,000 เหรียญก็ได้ประมาณ 60,000 64,000 ประมาณนี้ล่ะ สหรัฐอเมริกา เหรียญหนึ่งก็ 34 บาทเงินไทยเนาะ เหรียญหนึ่ง 34 บาทเงินไทย สิได้ประมาณนี้ล่ะ ได้ 60,000 64,000 64,000 แล้วก็บ่รวมกับอันเงินนั่น เฮาเฮ็ดคลิปธรรมดาเด้ อันนี้เฉพาะอันโบนัสเด้นี่ เงินอันคลิปเฮาธรรมดาอีกเด้ บัดนี้คลิปเฮาธรรมดาที่คนเบิ่งคู่มื้อคู่มื้อนี่ เพราะว่าเฮาก็ได้อยู่แล้วนะ 100 เหรียญเฮาก็สิได้ประมาณ 3,000 กว่าบาท รวมถึงเงินเฮา ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง คันเฮาได้ เฮาเฮ็ดยอดบ่หลาย เฮาเฮ็ดยอดได้น้อย เฮาก็ได้ โอ้ คันเฮ็ดยอดได้ตามเป้าที่อันพี่ยูเขาให้มาหั่น ก็สุดยอดแล้วพี่น้อง หันใจอิ่มพะโทละ หายใจอิ่มแล้ว ได้ไปคุยได้เต็มปากแล้วบัดนี้ ได้โบนัสจากพี่ยู แล้วก็ได้เงินจากยูทูบอีกต่างหาก ที่เฮาเฮ็ดคู่มื้อคู่มื้อ เทิงได้โบนัส เทิงได้อันนั้น โอ้ย อยากนอนวะนี่ เทิงเว้า